อ่าเดี๋ยวคลิปนี้มาซักผ้าม่านโรงเกลือกันนะครับ อันดับแรกเราก็ถอดผ้าม่านออกมาจาก ตัวไม้ข้างบนนะครับ ถอดมาปุ๊บมันจะมีห่วงนี้ติดอยู่ให้แกะห่วงพลาสติกออกก่อนนะครับ วิธีการแกะก็คือ ใช้ไขควงแบนนี่มันจะมี มันจะมีล็อกอยู่ นี่ครับมีร่องเนี้ย แล้วก็ไขควงแหย่ไปในร่องแล้วก็บิดนิดนึง นะครับปลดออกมา ปลดออกมาจากไอ้รูตรงผ้านะครับปลดออกให้หมดเลย ปึ๊บแล้วก็ประกบ อ่าเก็บไว้ ปึ๊บจากนั้นนะครับผ้าม่านโรงเกลือมันจะมีรุ่นที่แบบ ตรงปลายมันจะมี ไอ้อย่างเงี้ย เป็นพู่อย่างนี้หรือเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนัก อ่ากับอีกแบบนึงนะครับแบบที่ราคา ถูกหน่อย ที่นี้ด้านบนนะ ที่ตรงปลายไม่มี ไอ้ผู้ผู้ตรงปลายไม่มีผู้ผู้เราก็แยกไว้ ส่วนไอ้ที่มีผู้ผู้เนี่ย ให้หาถุงนี้อันนี้ถุงนี้ผมเย็บเองครับ จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้ตัวนี้มันพันกัน ถ้าเราใส่เครื่องไปเลยมันจะพันกันแล้วมันก็จะขาด ไอ้ที่มีหย่อยๆนะใส่ในถุงไป ส่วนที่ไม่มี ผู้เราก็ แยกซักธรรมดาได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ เนี่ยครับเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมันแห้งค่อยมาประกอบกลับคืน แยกใส่เลยนะครับไอ้ที่ไม่มี ไม่มีชายไม่มีผู้แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆเลย ส่วนไอ้พวกมีชายมีผู้เราก็ใส่ถุงครับ มัดปากให้เรียบร้อยคือเวลามันปั่นมันจะได้อยู่ในนี้ไม่กระไม่กระจุยกระจายไปพันกัน โอเคนะครับ อ่าเราก็ซักในเครื่องซักผ้าปกติเนี่ยแหละ อ่าซักเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอา ตากแห้งนะสมมติตากแห้งแล้ว เราก็ไปตากปกติ พอตากแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ใครเอาไฟชงไฟแช็กลนหน่อยก็ได้ หรือจะใส่ไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็ใส่ห่วงกลับคืนไปนะครับ ทุกๆห่วง ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูไอ้ที่ มีชายนะครับ นี่ชายมันจะขาดว่า นี่นะครับ ชายมันก็ยังยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับไม่เกี่ยวไม่พันกันหลุดลุ่ย ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการซักผ้าม่าน โรงเกลือแล้วก็ ตากให้แห้งแล้วก็ เอาห่วงมาใส่นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ